สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิวนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ถ่ายรีวิวตอนกลางคืนนะครับเอาวันนี้ที่ถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่ารีวิวไฟครับไฟที่เรียกว่า strip light ผมอัดตอนแรกอัด unbox ไว้อันนึงนะครับร้านเขาส่งมาแต่ปรากฏว่าเขาส่งมาไม่ครบเขาส่งมาแต่ตัวไฟอันนี้ผมก็เลยต้องกดไปทวงนะครับในเป็นร้านใน Shopee นะครับชื่อร้านว่า First Light นะครับเขาก็ขอโทษขอโพยครับแล้วก็รีบส่งอุปกรณ์ที่เหลือมาให้ทันทีเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับการดูแลอย่างดีนะครับคนเรามันเกิดความผิดพลาดได้ครับไม่มีปัญหานะครับเราก็อย่าไปซีเรียสมีอะไรก็แจ้งทางคนขายเขานะครับแล้วก็ให้เขาดำเนินการนะครับแล้วเขาก็ส่งมาถึงแล้วก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับไฟอันนี้เนี่ย ตัวกล่องที่เขาไม่ได้ส่งมานะครับที่เขาลืมมาเพราะว่านอกจากจะเป็นไฟ strip light คือไฟเส้นนะครับอันนี้คือไฟ น่าจะ5เมตรมั้ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นความยาวที่เหลือเฟือครับ อันที่ผมกดเนี่ยราคาประมาณราคาถ้าจำไม่ผิดจะ330 บาทนะครับก็คือตัวนี้ครับเป็นตัว control วิธีการต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากครับแล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยรีโมทก็จะบังคับสีบังคับอะไรได้สรุปแล้วนะครับในเซตก็จะมี เส้นไฟนะครับ strip light เป็น RGB นะครับ แล้วก็ตัว control รีโมทอันนี้เป็นมีทำอะไรได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ หม้อแปลง ตอนแรกเปิดดูเนี่ยมีอึ้งนิดนึงครับ เพราะว่าสายไฟเนี่ย หัวต่อสายไฟก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับคือมีหัวเหมือนกัน แล้วไอ้อันเนี้ยมันก็ดันมีหัวเหมือนกันอีกผมก็ตกใจว่าเฮ้ย แล้วไงวะ แล้วมันจะมาจิ้มกันได้ยังไงมันเป็นเหมือนตัวผู้กับตัวผู้ทั้งคู่ครับเขามีไว้แบบนี้ครับทุกด้านให้ดูดีๆตัวนี้ครับพลาสติกตัวนี้ มันจะดึงออกได้ เห็นไหมและอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้เอ้ยมันก็จะเป็นตัวเมียเราก็จะสามารถเอาด้านนี้เสียบเข้ากล่อง control ได้ โดยที่จุดสังเกตคือเขาจะมีลูกศรตัวนี้ก็จะมีลูกศรนะครับ ให้มันอยู่ตรงกันเพราะว่าสายไฟเนี่ยเส้นของสีของสายไฟต้องเป็นสายเดียวกันอันนี้หลักการง่ายๆครับคือเพื่อนผมมามันดูคลิปผม และนั้นเขาสายแบบว่าสาย RGB เขามีเล่นเกมเขาก็เคยเห็นคนเขาสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยมันก็ทักครับว่าทำไมแบบโต๊ะนายไม่มีข้างหลังบ้างนะครับให้ไฟมันดูแบบว่ามีสีสันมีอะไรหน่อยมันคือที่มัน make sense เนี่ยคือผมรู้สึกว่าเขาก็ทักว่ามันช่วยเรื่องความสบายตาเวลาเรานั่งอยู่ในที่ทำงานในโต๊ะของเราอย่างเงี้ยครับมันช่วยจริงๆเหมือนกันนะครับอย่างไอ้ไฟโคมไฟอันนี้ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ ก็ช่วย เพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยแล้วดูจากเส้นแล้วเนี่ย ผมตั้งใจว่าอย่างนี้ครับผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยและซ่อนอยู่ข้างหลัง และยาวเลยครับ ยาวและยันมาตู้นี้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจะ set up ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนี่คือ before นะครับเอาดิบๆกันอย่างนี้เลยครับต้องซ่ารีวิวตัวของเส้นไฟเขาเนี่ยครับข้างหลังจะเป็นเทปกาว 3M เราดึงออกแล้วก็สามารถเอาไปแปะได้เลยนะครับ อันนี้คือไฟเส้นนะครับไม่ใช่ไฟเซอร์ ประมาณนี้คร่าวๆมันก็จะเรืองรองเรืองรองแบบนี้ วิธีการ จากที่ผมลองติดดูแล้วแนะนำแบบง่ายๆเร็วๆนะครับก็คือตัวเส้นไฟนะครับเขาตัดได้เวลาตัดให้สังเกตที่มันจะมีทองแดงและมีรูปกรรไกรอยู่ตรงนี้ครับมันจะเป็นเส้นที่ตัดได้เพราะว่ามันจะครบวงจรเขาแล้วเส้นที่เหลือเนี่ยจริงๆผมมีอีกปลายหนึ่ง มันน่าจะเหลือสักประมาณ2เมตรมั้งครับก็สามารถสั่งซื้อเฉพาะ control กล่อง control ได้อันนี้เปิดปิดนะครับ ตัวกล่อง control จะอยู่ตรงนู้นคือพอมันเป็น IR เนี่ยเราต้องดูว่าจุดรับมันอยู่ตรงไหนอันนี้คือสีตามที่ปุ่ม ที่เขามีอยู่เปลี่ยนเป็น loop ได้ แบบนี้ ก็ ดีนะครับเดี๋ยวผมลองปิดไฟข้างไอหัวกล้องนี้ก่อนเลย รีโมทควบคุมได้หลากหลายแล้วก็คือราคาไม่แพงผมว่าเอามาเนี่ยมาแต่งห้องมาอะไรเงี้ยหลักการของมันคือพยายามซ่อนเส้นไว้ครับให้มันบังสายตาไม่งั้นเม็ด LED มันจะ ทิ่มตาเราซ่อนๆไว้เท่านี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศการทำงานคือไม่ต้องลูปอย่างนี้ก็ได้ตั้งเป็นแสงที่เราชอบก็ได้นะครับหรือลูปอันนี้มัน กระพริบกระพริบได้ด้วยนะครับเอาไว้ ตืดๆนะครับ คือผมว่าเขาทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับควบคุม control ได้หลายแบบลองไปเล่นดูครับสิ่งนี้เรียกว่า strip light นะครับแล้วตอนนี้ ล็อกดาวน์ก็น่าจะใกล้ที่จะผ่อนคลายแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ โต๊ะทำงานที่บ้านเราก็ยังต้องคงไว้อยู่นะครับเพราะสถานการณ์มันยังไม่แน่นอนนะครับ เมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเราก็จะมีออฟฟิศเป็นของเราเองที่บ้านนะครับที่เราจะแต่งเป็นยังไงก็ได้แล้วแต่เรา เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีเนาะของสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับกด Subscribe ไว้ได้นะครับต้องซ่าทำเรื่อยๆครับทำทุกวันครับวันละ1คลิป แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ